มือกับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนคุณจิติมาตั้งตรงเวชกิจค่ะ กราบเรียนเชิญบนเวทีนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกิจกรรมนะคะเพื่อ ทำด้วยใจไปด้วยกันเพื่อการกุศลเพื่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเพื่อ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับ ผู้ด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะผู้พิการนะคะ กลุ่มเปราะบางต่างๆในที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานนะท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจำเริญแหวนเพชรพร้อมภริยานะคะท่านชมัยพรแหวนเพชรนะคะตำแหน่งรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสียงปรบมือค่ะ และอีกหนึ่งท่านที่ ขาดไม่ได้เลยสำคัญนะคะทางฝ่ายสงฆ์ของเรานะคะประธานสงฆ์สำนักสงฆ์วัดป่าอัมพวันนะพระอาจารย์เลอศักดิ์นะคะเป็นประธานที่ปรึกษา ศูนย์เสนาจังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายคณะสงฆ์ค่ะขอนมัสการพระอาจารย์ค่ะนิมนต์ขึ้นบนเวทีนะคะ นะคะต่อไปปีต่อไปเราก็จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ ทั่วถึงทุกๆอำเภอนะทั้ง 23 อำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ของประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ค่ะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณจิติมาตั้งตรงเวชกิจนะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารน้ำตาลบุรีรัมย์นะคะกล่าวรายงานกิจกรรมนะคะกับท่านประธานค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ท่านนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ นมัสการพระอาจารย์เลอศักดิ์ด้วยนะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวจิติมาตั้งตรงเวชกิจนะคะเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนนะคะและก็เป็นประธานศูนย์ขับเคลื่อนความรับผิดชอบต่อสังคมภาคธุรกิจจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจำเริญแหวนเพชรนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดงานในครั้งนี้นะคะโครงการนี้เราทำการกุศลนะคะชื่อโครงการว่า ทำด้วยใจไปด้วยกันนะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยนะคะก็เพื่อการระดมทุนเพื่อซ่อมแซมกายอุปกรณ์ให้กับผู้พิการแล้วก็ซ่อมสร้างบ้าน ให้กับเด็กผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบางในเขตอำเภอ คูเมืองนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะในเขตอำเภอคูเมืองเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงทั้งสิ้น54รายนะคะแล้วก็มีกลุ่มเปราะบางจำนวนทั้งสิ้น 1,382 รายนะคะ ค่ะก็เป็น รายงานคร่าวๆให้ทราบตามนี้นะคะก็ณบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านจำเริญแหวนเพชรนะคะได้กล่าวเปิด พิธี ในครั้งนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระอาจารย์เลอศักดิ์วราสโพนะครับซึ่งท่านเป็นพระสงฆ์ ที่เป็นสะพานบุญเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ที่จะเผื่อแผ่ ให้กับทำบุญให้กับมนุษย์ทำบุญให้กับชีวิตคนท่านทำมานานมาก 20-30 ปี ท่านทำเป็นสะพานบุญเพื่อให้เราทำกับคนทุกข์ยากคนป่วยคนติดเตียงวันนี้ ท่าน ขยายโครงการมาถึงอำเภอคูเมืองโดย พี่อ้อยซึ่งเป็นกรรมการบริหารคุณจิตติมาเป็นกรรมการบริหารบริษัท โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ รับ โครงการนี้ขยายผลมาที่นี่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดมาร่วม โดยเฉพาะท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ท่านก็ดูแล กลุ่มเปราะบางอยู่แล้วนะครับท่านอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านประสงค์นี่ท่านก็ดูแลในเครือข่ายภาคอุตสาหกรรมซึ่งถือว่าเป็นแม่งานด้าน CSR หรือคืนความสุขให้สังคม ท่าน นายอำเภอคูเมืองนะครับอันนี้ก็เป็น พ่อเมืองของอำเภอที่ประสานหน่วยงานราชการในระดับอำเภอท่านสาธารณสุขอำเภอเนาะท่านหัวหน้าส่วนระดับอำเภอท่านผอ.รพ.สต.ทุกๆตำบลท่านผู้บริหาร ทั้งท่านนายกเทศมนตรีทั้งท่านนายกอบต.ทั้ง9ตำบล ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน และที่สำคัญคือ พ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอคูเมืองชาวหินเหล็กไฟที่มีจิตศรัทธา ผมพูดตอนนี้นะครับ ยังไม่ถึงเวลาหมอลำแสดงนะครับ <laughs> จะหาว่าพวกเรามากินเวลาความสุขความบันเทิงของท่านเดี๋ยวหมอลำเขาแสดงตรงเวลาครับอันนี้ก่อนเวลาครับ <laughs> ก่อนเวลาก็จะพูดถึงโครงการสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ใน เรื่องของการดูแลผู้ทุกข์ยากเนี่ย ก็ถือว่าจังหวัดบุรีรัมย์ของเราซึ่งวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าอย่างที่อื่นๆนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทาง เขาเรียกว่า ชมรม CSR ของ บุรีรัมย์ของเราบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมหรือว่า CSR รวมทั้ง คณะส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ จากเมื่อสักครู่ที่ท่านจิตติมากรรมการบริหารของบริษัท ครอบครัวยากจนเปราะบางถึงเป็นพันแต่ทั้งจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย มีคนที่ทุกข์ยาก ถึง 37,000 กว่าคน จากเรามีประชากร 1,600,000 กว่าคนก็มีคนที่ลำบากทุกข์ยากกว่าเราถึง 30,000 เพราะนั้น ลำพังราชการช่วยเนี่ยมันก็ไม่ไหวก็จำเป็นจะต้องอาศัยสะพานบุญที่พวกเราทำบุญเราก็ทำบุญให้คนทุกคนยากด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงการต่อเนื่องที่จะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ ซ่อมแซมบ้าน หรือคนไม่มีบ้านเลยก็สร้างบ้านให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือคนที่ต้องใช้กายอุปกรณ์ไม่ว่าเตียงรถเข็น อะไรต่างๆ ที่เขาไปมาไม่ได้หรือไปมาไม่สะดวกก็เอากายอุปกรณ์นั้นอำนวยชีวิตให้เขาพอไปมาได้พึ่งตัวเองได้ระดับหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะนั้น จังหวัดบุรีรัมย์ของเราโชคดีครับ ที่เรายังรักสามัคคีกันและ แบ่งบุญ แบ่งปันเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นเรามาสนุกสนานและได้ทำบุญเพราะนั้นก็ต้องขอร้อง เราดูให้สนุกสนานรักกัน อย่าไปมีเรื่องมีราวกันนะครับซึ่งถ้าจังหวัดบุรีรัมย์เราเป็นแบบนี้หลายๆตำบลหลายๆอำเภอก็อยากจะ จัดงานเพื่อให้เราสนุกสนานยิ่งช่วงอากาศหนาวๆเกี่ยวข้าวเอาข้าวไปขายมีสตุ้งสตางค์กันแล้วจะขายอ้อยมีเงินมีทองเราก็อยากพาลูกพาหลานพาครอบครัวมาสนุกสนานและได้ทำบุญด้วยได้ดูแลคนทุกข์คนยากด้วย มันเป็นเรื่องที่พิเศษสุดหลายๆจังหวัดก็ทำไม่ได้เพราะจัดทีไรคนก็ตีกัน เกิด อันตรายขึ้นมาแต่เชื่อว่าที่หินเหล็กไฟที่คูเมืองเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะนั้นต้องขอบคุณกำลังตำรวจกำลัง เจ้าหน้าที่อปปรพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน พ่อแม่ของเรานี่แหละดูแลลูกหลานเราช่วยกันนะครับ ก็ในโอกาส แบบนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุในบุญกุศลที่ทุกท่านได้เสียบัตรมาสนุกสนานและมาร่วมทำบุญด้วยขอบคุณทุกส่วนราชการขอบคุณบริษัทโรงงานน้ำตาลขอบคุณผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับก็ขอเปิดเวทีการ พูดคุยโครงการทำด้วยใจ ไปด้วยกันหน้าบัดนี้ครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ นอกจากนี้โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญทางท่านประธานท่านรองผู้ว่า ราชการจังหวัดมอบ เอาตัวไหนก่อนในงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านสร้างบ้าน ให้กับทางอปทนะคะตัวแทนอปททางท่านนายกภคินีนะคะรับมอบ งบประมาณในการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาสในเขตอำเภอคูเมือง ขออภัยค่ะอำเภอคูเมืองจำนวน2หลังค่ะ เราก็จะได้งบประมาณจากในการทุกท่านช่วยกันซื้อบัตรเข้าชมหมอลำคณะอีสานนครศิลป์ในครั้งนี้นี่แหละค่ะเพื่อมาจัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาส นะคะ ลำดับต่อไปนะคะกับเรียนเชิญทางท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดและทาง คุณนายนะคะและก็ทางคุณจิตติมานะคะมอบงบประมาณในการซ่อมแซมเตียงให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะคะรับมอบโดยผู้อำนวยการนะคะทั้งรพสตทั้ง10รพสตนะคะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะโรงพยาบาลคูเมืองด้วยนะคะ งบประมาณนะคะที่เราจะได้จากการหักค่าใช้จ่ายจากการซื้อบัตรเข้าชมหมอลำแล้วเราจะจัดสรรงบประมาณในการจัดซ่อมแซมเตียงจำนวนเตียง100เตียงให้กับทั้ง10รพสตในเขตอำเภอคูเมืองขอเสียงปรบมือค่ะ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่ามอบต่อเลยนะคะ เรียนเชิญทางท่านพระอาจารย์ร่วมมอบด้วยนะคะทางท่านนายกภาคินีด้วยนะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ร่วมมอบอีกหนึ่งอย่างนะคะสำคัญเลย งบประมาณในการจัดสรรอุปกรณ์การแพทย์ ให้กับ10 รพ.สต.ในเขตอำเภอคูเมือง จัดสรรให้รพ.สต.ละ 10,000 บาทรวมเป็นทั้งหมด 100,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปนะคะทางท่านพระอาจารย์เลอศักดิ์นะคะขอมอบร่วมทำบุญนะคะให้กับโครงการไปด้วยใจไปด้วยกันนะคะไปด้วยทำด้วยใจไปด้วยกันนะคะให้กับทางเขตอำเภอคูเมืองนะคะ จำนวนเงินสด 10,000 บาทค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เลอศักดิ์มากๆนะคะเป็นพระอาจารย์ที่นำร่องโครงการดีๆนะคะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะคะจริงๆเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนในเรื่องของการมอบเตียงให้กับผู้ป่วยติดเตียงมา เป็นเวลาหลายปีแล้วโดยนำร่องโดยพระอาจารย์เลอศักดิ์เป็นที่ปรึกษานะคะ นี่แหละค่ะก็ ทุกท่านช่วยกันซื้อบัตรนะคะก็ช่วยกันทำบุญเพื่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเริ่มต้นด้วยที่อำเภอคูเมืองของเรานี่เองนะคะขอกราบขอบพระคุณท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญลงไปพักด้านล่างเลยนะคะ